สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุปูสุคน เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะมื้อนี้ยายไหมพาพี่น้องมาเบิงข้าวตากข้าวเปลือกค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวค่ะพี่น้องข้าวไหม้เฮานี่ค่ะหลังจากที่เกี่ยวขึ้นมาแล้วค่ะข้าวมันสิชื้นค่ะเขาเพิ่นสิเอาขึ้นมาตาก อันนี้เขาเอามาตากที่ร้านวัดเด้อค่ะเด้อ เยอะมากเลยค่ะที่ลานวัดนะคะเอ่อ ที่มันกว้างค่ะ ค่ะบางพื้นที่นะคะเขาก็จะตากตามถนนหนทางแถวที่อื่นนะคะแต่บ้านยายไหม ก็จะขึ้นมาตากที่ ลานวัดค่ะเพราะว่า เพราะว่าที่ลานวัดมันจะกว้างนะคะแล้วบางคนก็เขาก็จะมารอซื้อกันไปค่ะ ซื้อไปไว้เก็บไว้กินค่ะเพราะราคาข้าวก็ไม่ได้แพงมากปีนี้ค่ะราคาข้าวถูกมากปีนี้ยอมรับเลยว่าถูกมากๆอ่าชาวนาขาดทุนกันค่ะ ทำนาข้าวนี่ชาวนาขาดทุนกัน คือไม่ได้กำไรอะไรเลยค่ะแต่ก็เก็บไว้กินค่ะเราไม่ต้องซื้อข้าวกิน ซื้อข้าวเวลาหน้าข้าวแพงมันก็จะแพงนะคะ นี่ค่ะเม็ดสวยๆนั้นเลยค่ะเม็ดสวยมากอันนี้ข้าวเหนียวค่ะ มีทั้งข้าวเหนียวข้าวเจ้านะคะ ที่ร้านตากข้าวนะคะเนี่ยเป็นกองกองกองนี้เขาจะ ก็แดดดีมากๆค่ะ ตากข้าวแห้งไวค่ะเพราะแดดดีมากเลยของพี่น้อง อ่าหมู่บ้านของยายไหมเนี่ยค่ะ เพิ่นก็ซอยกันค่ะ นี่ค่ะก็ เป็นกองเป็นกองไว้อันนี้อันนี้เริ่มแห้งแล้วค่ะเนี่ย นี่ นี่ค่ะ ข้าวไหม้นี่หอมหอมเลยพี่น้อง หนึ่งนี่หอมหลายค่ะ หอมมากๆค่ะ แล้วก็ ไหมก็ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะขอบคุณทุกๆคนวันนี้ยายไหมไม่มีอะไรมากค่ะ ก็พามาดู ญาติพี่น้องยายไหมเขามาตากข้าวที่ลานวัดกันค่ะ อ่าบางพื้นที่เขาก็ตากตามถนนหนทางค่ะ ตรงไหนอ่าว่างๆก็ไปตากข้าวกันค่ะเกี่ยวขึ้นมาแล้วก็มาตากกัน นี่ค่ะตอนนี้เอาเก็บเอาใส่กระสอบแล้วค่ะถุงปุ๋ยค่ะ นี่ข้าวแล้วพอตากแห้งแล้วก็จะใส่ถุงปุ๋ยเลยค่ะแล้วเอาไปเก็บไว้ ใครสั่งซื้อใครแล้วเขาก็จะขายค่ะบางทีก็หน้านี้ข้าวถูกก็ยังเก็บไว้ก่อนเอาไว้ขายตอนมีราคาค่ะถุงปุ๋ยหนึ่งก็ประมาณสามสิบโลค่ะเยอะค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าน้ำไม่ท่วมข้าวจะได้มากกว่านี้อีกเป็นสิบสิบเท่าเลยค่ะ น้ำท่วมนาข้าวเสียหายเยอะมากๆค่ะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเกี่ยวข้าวค่ะ ชาวนาของเราทุกคนก็พากันเก็บเกี่ยวข้าวกันค่ะเอาแรงกันค่ะพี่น้องค่ะ ส่วนมาก ชาวอีสานก็จะลงแขกเอาแรงกันนะคะเด้อ อ่า คนที่มีไร่นาเยอะๆก็จะใช้รถเกี่ยวข้าวค่ะ นี่ค่ะ ก็พามาดูเรื่อยๆค่ะพี่น้อง ขอบคุณทุกๆแรงใจค่ะ นี่ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้กับยายไหมด้วยค่ะ เด้อพี่น้องอีสานบ้านเฮาสุปู่สุคนค่ะ ค่ะถึงข้าวจะราคาถูกก็ขอให้สู้ๆกันนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ วันนี้ก็ทอนี้ก่อนเด้อค่ะ เด้อยายไหมขอตัวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง